สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐณิชา พังจุนันท์ เลขที่ 22 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/6 จะมาพูดโน้มน้าวใจเรื่องสารเสพติดค่ะ เรารู้ว่าสารเสพติดเป็นปัญหาสำคัญค่ะ ในการใช้ชีวิตของเราค่ะ มีผลกระทบต่อเราและผู้อื่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยาสูบ ยาเสพติด หรือสารเสพติดอื่นๆค่ะ เมื่อเรามีสารเสพติดอยู่ในร่างกาย จะทำให้เราสูญเสียความสามารถในการควบคุมตัวเองค่ะ และอาจจะทำให้สูญเสียสุขภาพ ความสัมพันธ์กับผู้อื่น และโอกาสในการใช้ชีวิตค่ะ แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ด้วยการรู้จักตนเองและปัญหาของสารเสพติดค่ะ หาความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญค่ะ และคอยสนับสนุนเรา เริ่มเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเราและหาสิ่งดีๆ ให้สุขภาพร่างกายของเราค่ะ สร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นค่ะ ขอบคุณค่ะ